สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยกับในคลิปที่2นะครับฮานอยโค้งสุดท้าย ก็สูตร2เม็ดนะครับมัดรวมสีนอยงวดประจำวันที่20 เดือน 2 2565 นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่น1เด่น9ไปนะครับ เมื่อวานนี้ไม่มาเลยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้มาแค่97มาแค่97หน่อยเดียวในเฉพาะกิจนะครับ ส่วน1ก็มาแค่ตัวเด่นใน VIP นะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผม นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมแนวทางวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับวันนี้ต้องแก้ตัวนะครับวันนี้ต้องแก้ตัว วันนี้ต้องแก้ตัวนะครับ ตัวเด่นนะครับผม วันนี้ในตัวเด่นผมให้ไปที่ 8 แล้วก็2นะครับผม สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่2นะครับ เด่น8แล้วก็ วิ่งรูดที่2นะครับ ส่วนจับคู่เด่น8นะครับผมก็จะมี 80 82 84 86แล้วก็81นะครับผม ส่วนเด่น2วิ่งรูดที่2นะครับก็จะมี20 21 24 26แล้วก็29นะครับผม ส่วนในหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่5นะครับ ก็จะเป็น580นะครับ524นะครับผม ส่วนในโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายผมให้ไปที่ นอยพิเศษแล้วก็รอบปกตินะครับผม ให้ไปพิเศษแล้วก็ปกตินะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็จะมี4คู่นะครับ ก็หลักๆก็จะมี80 24 24แล้วก็84แล้วก็21นะครับผม21 24นะครับแล้วก็80 84นะครับที่เน้นให้นะครับ ส่วน3ตัวที่ชอบนะครับพี่ๆ3ตัวที่ชอบนี่เลยนะครับ580นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ